ฮันนี่ เซน โอเคโอเคโอเค แอดมีห้องนี้ เป็นสองคนคนดูไปแล้ว เสร็จแล้วต้มมาม่าไว้ไปกินแป๊บอุ้ย กินเผื่อมั่ง เบบีกินเผื่อมั่งครับ ไม่ได้ใจร้าย ใจร้ายขอกินด้วยก็ไม่ได้เดี๋ยวไม่อิ่ม เดี๋ยวฮันนี่แบ่งนมให้กิน <laughs> ได้ไหมเดี๋ยวฮันนี่แบ่งนมให้กิน เราขอกินมาม่าเดี๋ยวเราแบ่งนมให้เรากิน แบ่งนมให้เธอกิน เอาไหม ไม่ได้กินนมไม่เป็น <laughs> กินอะไร กินเหล้า แหมวนมาเรื่องเหล้าอีกแล้ว คนน่ารักทั้งนั้นนะครับยกเว้นซีโอขี้บ่น <laughs> น่ารักทุกคนครับ น่ารักทุกคนฝั่งเนี้ย หอยหวานกินเป็น เออ หมดป่องยัง ใจเย็นครับเช้าแล้วฮันนี่คอยหยุดพักเหล้าเบียร์ สักแป๊บ ชิวอะ ไม่แก่ โห จะมาแอบนินทาซีโอในนี้ไม่ได้นะ <laughs> จะมาแอบนินทาซีโอในนี้ไม่ได้นะ พี่ๆครับใครที่เข้ามาแล้วฝากติดตามฝากแชร์ไลค์ส่งของขวัญให้วีเจได้นะคนละถั่วสองถั่ว ลูกเด็กผมเองแหละ ครับ โอ้ยนิวล็อกทำไรอ่ะนิวล็อก ทำไรนิวล็อก พี่ฮันนี่อย่าบอกนะว่าผมนินทา <laughs> ไม่บอกไม่บอกไม่บอกค่ะไม่บอก แต่ว่าพี่สุดจังครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ฮันนี่มาไลฟ์ทั้งทีมันต้องสุดอยู่แล้ว ฮันนี่หยุดไลฟ์ไปตั้งหนึ่งอาทิตย์เนี่ยไม่สบาย ขอสุดด้วยได้ไหม เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ ไม่มีค่ะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะ ไม่มีใครยอมใครเลยเออ มีคนไทยสักคนไหมอะ ต่อน้อยซอยยิกยิก ใครเข้ามาแล้วกดติดตามด้วยนะกดแชร์ด้วย ให้ใครยิ้มเลย ยิ้มก็ไม่ได้ ฮันนี่ยิ้มก็ไม่ได้ Beautiful Live หนีไม่พ้น อยากยากเกินเธอ คืออะไรอ่ะ ยากเกิน เพราะเธอไม่ยกสักทีสู้ๆนะคะ เนี่ยพี่ฮันนี่สู้มาทั้งคืนแล้วหนู ชื่ออะไรอ่ะ กี่ชั่วโมงอะเนี่ย อยากกินเธอตาลิสตาลิส ตั้งแต่เที่ยงคืน ฮันนี่ไลฟ์ตั้งแต่เที่ยงคืน เชื่อไหม นี่คือเข้ามาแบบประมาณ morning ครับคนสวย morning ค่ะ ชอบท่าที่บอกเธอพี่ไม่หลับไม่นอนเหรอก็หยุดไม่หลับไม่นอนอ่ะ พี่เข้าไลฟ์ประมาณ3 รอบแล้วเนี่ย น่ารักมากเลย ก็หยุดไม่หลับพี่ก็ไม่หลับ สู้กันต่อไป แบตหมดรอบบินรอบเออใช่แบตหมดไปรอบนึงบินไปรอบนึง ขำ ผมติดตามแล้วนะขอบคุณค่ะ และยังไงให้บิน เอ๊ะ และยังไงให้บิน และยังไงให้บิน และอย่างนี้ไง ก็อะไรอย่างนี้ไง อ่ะ พี่ใจ โอเค ฮันนี่สลบ ฮันนี่สลบ หายสงสัยยังหายสงสัยยังตาลิด หายสงสัยยังว่าทำไมฮันนี่บิน